จะมาทำการโหลดโปรแกรม Spyware Terminator นะคะ เข้าที่เว็บ spyware terminator dot com นะคะ ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะ เป็นโปรแกรมสำหรับสแกนหาไวรัส และก็ Spyware นะคะ แล้วยังเป็นโปรแกรมที่ให้สามารถโหลดมาใช้ฟรีอีกด้วยนะคะ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดเลยค่ะ ค่ะ ทำการบันทึกแฟ้มนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็จะไปเปิด ตัวโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการติดตั้งต่อไปค่ะ ขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม Spyware Terminator นะคะ ก็ทำการดับเบิลคลิกตัว Install ขึ้นมานะคะ คลิกที่ Run ค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าที่บรรยายคุณสมบัติของโปรแกรมนะคะ ว่ามีดีอะไรบ้างนะคะ ก็จะบอกไว้ว่าป้องกันสปายแวร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มีการป้องกันบนเวลาจริง แล้วก็อัปเดต Signature Database นะคะ ทุกวัน แล้วก็โปรแกรมนี้มีผู้ใช้มากกว่า สามสิบ ล้านคนทั่วโลกนะคะ แล้วก็เป็น Automatic Scan นะคะ คือสแกนโดยอัตโนมัติ แล้วก็ช่วยให้การเล่นเกมอย่างปลอดภัยและต่อเนื่องนะคะ แล้วคลิก next ต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่อธิบายเกี่ยวกับข้อตกลงการใช้โปรแกรมนี้นะคะ เราก็คลิกที่ agree and continue ได้เลยค่ะ ค่ะ หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ให้เลือกการติดตั้งนะคะ ว่าจะให้อยู่บนหน้าเดสก์ท็อปหรือว่าจะให้อยู่ตรง toolbar ของหน้าจอเรานะคะ ถ้าเราต้องการเลือกทั้งสองอย่างก็ กด next ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งนะคะ ค่ะ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะ แล้วก็กด finish ได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อคลิกโอเคก็จะเข้าสู่หน้าโปรแกรมนะคะ เราจะทำการเข้าสู่โปรแกรมกันเลยนะคะ ค่ะ หน้าแรกเป็นหน้าเมนนะคะ ก็จะเป็นหน้าหลักของการสแกนแบบรวดเร็วนะคะ เราสามารถที่จะเลือกการสแกนได้จากหน้านี้เลย ค่ะ เราสามารถคลิกที่ Start Fast Scan ก็จะสามารถสแกนได้เลยนะคะ หรือเราจะเลือก ตรงนี้นะคะ Choose a different scan นะคะ ก็จะมี Start Full Scan ก็คือจะสแกนทั้งหมดนะคะ ส่วน Start Custom Scan เราก็จะเลือกสแกนเฉพาะบางส่วนของข้อมูลเท่านั้นนะคะ ค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น Protection Status ก็จะเป็นสถานะของการป้องกันนะคะ เราสามารถที่จะอัปเดตพวกสถานะพวกนี้ได้ตลอดเวลานะคะ ส่วนหน้าของสแกนนะคะ ก็จะเป็นมีการสแกนเหมือนกับหน้าเมนเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะหน้า Tool นะคะ ก็จะแสดงอธิบายเกี่ยวกับ Terminator Spyware Terminator Tool นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างตัวแรก ก็จะเป็นเบราว์เซอร์นะคะ ที่ไม่เสถียร เราสามารถที่จะเพิ่มบนสแกนเนอร์ได้นะคะ ตัวที่สองนะคะ ก็คือเป็นเริ่มเป็นการเริ่มต้น tuner นะคะ ตัวที่สามนะคะ ก็คือเป็นแป้นพิมพ์เสมือนจริงค่ะ ตัวที่สี่นะคะ เป็นการสแกน both way นะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ พี ซี นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นการตั้งค่าเริ่มต้นของระบบค่ะ นะคะ ส่วน System Restore นะคะ ก็คือเป็นการฟื้นฟูระบบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ไฟล์ แล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการกำจัดไฟล์ค่ะ เรามาลองเริ่มต้นการสแกนดูนะคะ เราจะเลือกแบบ Start Fast Scan ดูนะคะ ตอนนี้เราก็พบไฟล์ต้องสงสัยอยู่ หก ตัวแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อสแกนเสร็จก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็กด remove ออกไปเลยค่ะ กด yes นะคะ ถ้าเราจะทำการสแกนตัวต่อไปก็เลือกแบบนี้ได้เลยนะคะ